สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มาดูความลับของแบงค์แบบที่สิบเจ็ดกันต่อนะคะ แบงค์แบบที่สิบเจ็ดแบงค์ในสมัยรัชกาลที่สิบแบงค์ชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท มีแนวการสะสมอย่างไร การสะสมในแนวของหมวดต่อลายเซ็น ลายเซ็นเก่าของท่านรัฐมนตรีคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์ในหมวดสองขอ C สองขอไข่ C และช่วงต่อจากสองขอคือสามขอเป็นลายเซ็นของคุณอุตตมะสาวนายน ซึ่งทั้งสองท่านนี้ได้พ้นจากการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปแล้วในปัจจุบัน คนปัจจุบันคือคุณอาคมยังไม่มีลายเซ็นของคุณอาคมประทับอยู่บนหน้าธนบัตร ซึ่งต่อไปก็คือจะมีการหมวดต่อลายเซ็นที่สามอีก หรือหมวดสะสมลายเซ็น แต่ในช่วงของการใช้หมุนเวียนแบงค์แบบที่สิบเจ็ด หรือแบงค์ร้อยที่ส่วนมากเราจะใช้แบงค์ร้อยเยอะมากที่สุดเนี่ยค่ะ ถ้าหากได้พบเจอหมวดสองขอไข่ตัว C สองขอไข่ C หรือสามขอไข่ C นี่นะคะ เป็นแบงค์ที่อยู่ในสภาพสวยงาม แล้วก็ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี หรือเป็นแบงค์ใหม่ แกะจากแหนบจากธนาคารยิ่งยิ่งเป็นการดีที่จะเป็นแนวทางในการสะสมคอลเลกชันของหมวดต่อลายเซ็นนะคะ ก็มาแนะนำให้ท่านสมาชิกได้เริ่มสะสมแล้วก็เริ่มมองหาแนวทางในการสะสมแต่ละคอลเลกชันนะคะ เป็นความลับจริงๆค่ะ เพราะบางท่านยังไม่รู้ว่าหมวดไหนเป็นช่วงของลายเซ็นไหนและพอขึ้นหมวดนี้ก็เป็นอีกลายเซ็นหนึ่งบางท่านอาจจะไม่ได้สังเกต ฉะนั้นจึงมาแสดงเป็นรีวิวให้ท่านได้รับชมแล้วก็เป็นแนวทางให้ท่านได้สะสม ซึ่งแบบนี้มีการซื้อขายในกลุ่ม Facebook ของนักสะสมธนบัตรแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ